นอกจากจะประหยัดราคาแล้วรถใหม่สามล้านกว่าบาทนะครับคันนี้ราคาไม่ถึงล้านนะครับจะเท่าไหร่เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดูบอกเลยว่าเร้าใจอย่างแน่นอนนะครับเครื่องยนต์ดีเซล common rail Twin Power Turbo หรือเทอร์โบคู่ นะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบแรงม้าพาทะยานไปอย่างมั่นใจเนี่ยเสียงเครื่องจะเป็นอย่างไรน้องเกียรติสตาร์ทเครื่องให้ฟังหน่อยลูกนะ อ่า นี่คือเอกลักษณ์เลยของเครื่องยนต์ twin turbo ของค่ายกังหันฟ้าขาวนะฮะ ห้องเครื่องบอกเลยว่าสวยงามมากนะนะครับวันนี้นะครับเป็นเจ้าของง่ายๆในราคาพิเศษท่านผู้ชมครับไม่ แปดหมื่น โลคันนี้ก็ขายอยู่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะครับสำหรับลูกค้าที่ประวัติดีนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมมีรถเข้าใหม่นะครับเป็น SUV ที่สุดหรูหราในราคาที่สุดประหยัดนอกจากจะประหยัดราคาแล้วรถใหม่สามล้านกว่าบาทนะครับคันนี้ราคาไม่ถึงล้านนะครับจะเท่าไหร่เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดูบอกเลยว่าเร้าใจอย่างแน่นอนนะครับเพราะคันนี้เป็น BMW X สาม จากค่ายกังหันสีฟ้านะครับจากค่ายเยอรมันนะฮะ บี เอ็ม รุ่นนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล ดีเซลต้องบอกเลยว่าสุดยอดของความประหยัดนะครับรุ่นนี้ สองพัน ซีซีนะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบแรงม้าประหยัดน้ำมันถึงยี่สิบสี่กิโลเมตรต่อลิตรอัตราเร่งศูนย์ถึงหนึ่งร้อยอยู่ที่ แปดจุดหนึ่ง วินาทีเพราะฉะนั้นมาทั้งความประหยัด มาทั้งความแรงทั้งสมรรถนะเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดูเครื่องยนต์ว่า รุ่น เอ็กซ์ สาม คันนี้นะ เครื่องยนต์ห้องเครื่องนะครับรวมไปถึงห้องโดยสารต่างๆเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับ เครื่องยนต์นะครับฟังเสียงเครื่องยนต์นิดนึงนะว่า เครื่องยนต์ดีเซล common rail Twin Power Turbo หรือเทอร์โบคู่ นะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบแรงม้าพาทะยานไปอย่างมั่นใจเนี่ยเสียงเครื่องจะเป็นอย่างไรน้องเกียรติสตาร์ทเครื่องให้ฟังหน่อยลูกนะ อ่า นี่คือเอกลักษณ์เลยของเครื่องยนต์ twin turbo ของค่ายกังหันฟ้าขาวนะฮะ ห้องเครื่องบอกเลยว่าสวยงามมากนะครับ แผ่นกันความร้อนฝากระโปรงนะรวมถึงสติกเกอร์ต่างๆที่ติดจากโรงงานนะยังอยู่ครบนะฮะมาตรฐานอุตสาหกรรมนะครับมอกของไทยก็อยู่ครบ ห้องเครื่องนะครับเครื่องยนต์เกียร์ช่วงล่างระบบส่งกำลังรวมไปถึงระบบแอร์นี่สมบูรณ์พร้อมใช้งานนะครับไฟหน้าเป็นวงแหวนนะครับเป็นโปรเจคเตอร์สวยงามมาก นะครับ คันนี้เป็นสีบรอนซ์เงิน นะครับสีสว่างนะครับโทนสว่างปลอดภัยดับเครื่องนะครับว่าเสียงเครื่องอ่ะได้ยินเสียงเครื่องแล้วนะครับคันนี้ ล้อแม็ก นะครับ ยาง Pirelli นะครับสอง สี่ ห้า ห้าสิบขอบสิบแปด นะครับล้อแม็กติดรถจาก บี เอ็ม นะครับเป็น two-tone หน้าเงาแล้วก็สีเทาสวยงามลงตัวครับนะนิ่มนวลปลอดภัยมั่นใจทุกการขับขี่นะเบาะหนัง ด้านในเป็นสี น้ำตาลนะครับเข้มดุดันแล้วก็ที่สำคัญนะครับคันนี้ปี สองพัน สิบห้าจุดสิบหก นะครับ เลขไมล์อยู่ที่ แปดหมื่นสองพันเจ็ดสิบห้า กิโลเมตร ไมล์ก็ถือว่าใช้มาน้อยนะครับ รถปี สิบหก ก็ แปด ปี ปีละหมื่นกิโล เป็นรถมือเดียวนะ เป็นเกียร์ไฟฟ้า ภายในใหม่มากนะครับ เบาะไฟฟ้าเป็น memory นะครับนะไม่มีตำหนิใดๆ รวมไปถึงสวิตช์ไฟนะครับ สวิตช์ไฟหน้าปัดส่วนใหญ่ สวิตช์ไฟกระจกไฟฟ้านะครับ จะชอบมีรอยเล็บอะไรเงี้ยนะครับ แต่คันนี้ต้องบอกเลยว่าเรียบร้อยมากนะอีกจุดหนึ่งก็เป็นตรงที่สวิตช์มือเปิดไฟนะฮะไฟตัดหมอกต่างๆ จุดนี้จะชอบมีตำหนิเป็นรอยเล็บนะ รวมไปถึง multifunction ด้วยพวงมาลัย คันนี้สวยงามมากไม่ลงตัวไม่มีตำหนิใดๆพวงมาลัยหนังหนังแท้นะครับ เป็นของเดิมจากโรงงาน เพราะไมล์แปดหมื่นนี่ถือว่าถือว่าใช้น้อยนะครับ เบาะทุกตัวนะครับ ไม่มีตำหนิ นี่เพิ่งเข้ามานะครับ ยังไม่ได้ไปเก็บงานไม่ทำอะไรเลย เพราะคันนี้โดยรวมก็ถือว่าเรียบร้อยอยู่แล้วนะครับ นะเพราะฉะนั้นเองคันนี้ซื้อไปไม่ต้องเผื่อค่าซ่อมใดๆเลย เพราะรถภายในเรียบร้อยนะฮะ ด้านหลังนี่ยิ่งยิ่งดูดีเลย นะครับ ด้านหลังยิ่งเรียบร้อยเลยนะ นี่คือ บี เอ็ม X สาม นะครับ สุดยอดรุ่นหนึ่งของความประหยัดและก็ไปได้ทุกที่นั่นเองนะครับ อาจจะมืดนิดนึงนะครับคุณผู้ชมครับ เพราะว่า ประตูหลังไฟฟ้านะครับ รีวิวตอนเย็นนะครับคุณผู้ชมครับ ขออนุญาตเปิดโทรศัพท์เพิ่มแสงให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะฮะ ด้านหลังนะฮะอ่าน้องแพทมาถ่ายด้านหลังเลยนะ ด้านหลังพรมทุกอย่างสวยงามนะครับ ไม่มีตำหนิใดๆ เบาะสามารถ หลังเบาะได้สามารถดึงปิดนะครับดึงปิดไว้ได้นะครับ เพื่อความเรียบร้อยนะแล้วก็ไม่มองเห็น สิ่งของที่วางด้านหลังนะครับ ตรงจุดนี้เป็น ห้องด้านหลังนะครับ ตัวขอล็อกต่างๆ เวลาจะจุดยึดต่างๆนะครับ อยู่ด้านหลังยังมีอยู่ครบเลยนะ อุปกรณ์ทุกอย่างที่ให้มามีครบ เป็นประตูหลังไฟฟ้า นะครับ ทุกอย่าง ฟีเจอร์การใช้งานยังสามารถใช้งานได้ครบนะครับ ออกที่ Millennium Auto นะฮะตัวแทนจำหน่ายของ บี เอ็ม ดับเบิลยู Mini Cooper ที่อุบลราชธานี สีเดิมนะครับคุณผู้ชมครับ ดูจากเม็ดสีแล้วนะว่า เม็ดสีเนียนมากๆนะครับ นะสนใจอยากเป็นเจ้าของรถ SUV ที่สุดหรูหราในราคาที่จับต้องได้ง่ายๆนะครับ รถใหม่สามล้านหกแสนนะครับ วันนี้นะครับเป็นเจ้าของง่ายๆในราคาพิเศษครับคุณผู้ชมครับ ไมล์แปดหมื่นโล คันนี้ก็ขายอยู่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะครับสำหรับลูกค้าที่ประวัติดีนะครับ เพราะฉะนั้นเองคันนี้ ยอดจัดได้เต็มเลยนะ ถ้าลูกค้าสนใจเป็นเจ้าของมีรถคันเก่าอยากจะมาเทรดอยากจะมาแลกกันนะครับ ก็สามารถเป็นเจ้าของได้ อยู่ที่ไหนนะครับ ทั่วประเทศไทยไฟแนนซ์เซ็นให้ถึงบ้านตรวจสอบเครดิตถึงบ้าน และรถคันนี้สามารถส่งเข้าไปเช็คที่ศูนย์นะครับ เช็คประวัติเช็คเลขไมล์ว่าคันนี้เช็คอะไรมาบ้างนะครับ เพราะฉะนั้นท่านมั่นใจได้ว่าซื้อรถกับมงคลคาร์เซ็นเตอร์ได้รถที่ดีมีคุณภาพนะครับ ไมล์แท้แน่นอนนะครับ สนใจโทรหาผมได้นะครับ ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด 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 หก หก เก้า เก้า นะครับ มาดูตัวจริงที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานีได้ทุกวันนะครับ หรือท่านอยู่ต่างจังหวัดนะครับ นั่งเครื่องมาที่สนามบิน เราไปรับท่านที่สนามบินนะครับ มาพักมาเที่ยวที่อุบลสักวัน ที่พักไม่ต้องจ่ายนะครับ เรานะครับบริการให้ทุกท่านมีที่พักมีอาหารเช้าให้ฟรีนะครับ ขับรถกลับบ้านที่ไหนได้มั่นใจปลอดภัยอย่างแน่นอน ขอบพระคุณที่ติดตามนะครับ มีรถเข้าใหม่ ผมจะมารีวิวให้ทุกท่านได้ชมในทุกๆวัน ฝากกดติดตามกดกระดิ่งไว้นะครับ ฝากกดแชร์ ฝากกดไลค์เพราะช่องนะครับ หายไปเพิ่งกลับมาใหม่ ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราทีมงานมงคลคาร์เซ็นเตอร์ด้วยนะครับ ขอบพระคุณที่ติดตามครับ มีรถเข้าใหม่จะมารายงานในทุกๆวันลาไปก่อนครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ